อารยธรรมกรีก รากฐานปรัชญาความคิดแห่งโลกตะวันตก กรีกเป็นผู้ให้กำเนิดวิชาปรัชญาแห่งโลกตะวันตก เนื่องจากชาวกรีกเป็นผู้นิยมใช้เหตุผลอย่างเสรี ช่างคิด ช่างสังเกต ชื่นชอบการแสวงหาเหตุผลตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และแสวงหาความจริง ทำให้เกิดความเข้าใจว่า ถ้ามนุษย์พยายามใช้เหตุผล ก็จะเข้าใจกฎเกณฑ์ในธรรมชาติ และในที่สุดก็จะสามารถควบคุมธรรมชาติได้ ลักษณะเช่นนี้ของชาวกรีกนำมาสู่แนวความคิดมนุษย์นิยม ซึ่งเป็นความเชื่อมั่นในตนเองของมนุษย์ว่ามนุษย์เป็นผู้มีเหตุผล สามารถแสวงหาความรู้เพิ่มเติมได้ นำไปสู่การพัฒนาความเจริญก้าวหน้าได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กรีกหรือกรีซโบราณ ตั้งอยู่ระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทะเลอีเจียน เกาะครีตเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมกรีก มีการพบหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์คือ พระราชวังคนอสซุสบนเกาะครีต เป็นสิ่งก่อสร้างสูงสามชั้น สร้างด้วยอิฐและหิน แสดงถึงความสามารถด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม ฝาผนังห้องในพระราชวังคนอสซุส มีภาพวาดปูนเปียก แสดงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวครีตัน ที่มีความสุขชอบร้องรำทำเพลง เล่นกีฬา มีงานเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆ มรดกทางอารยธรรมของกรีก ในด้านแรก ด้านสถาปัตยกรรม กรีกมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ เป็นวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้า นิยมสร้างบนเนินสูง เช่น วิหารพาเทนอน สร้างขึ้นเพื่อถวายเทพีอาธีนา รูปแบบของวิหารกรีก สร้างด้วยหินอ่อน หลังคาหน้าจั่ว และมีเสาสามแบบ คือ แบบดอริก แบบเรียบง่าย ไม่มีลวดลายมากนัก แบบไอออนิก หัวเสาทำเป็นลวดลายโค้ง ม้วนย้อยลงมาทั้งสองข้าง และแบบโครินเธียน มีลักษณะหรูหรา ประณีต โดยนำรูปใบไม้มาตกแต่งอย่างสวยงาม ในด้านต่อมา งานประติมากรรม งานประติมากรรมกรีกส่วนใหญ่เป็นรูปสลักหรือรูปปั้นเทพเจ้า มีลักษณะเป็นมนุษย์ที่เหมือนจริง มีทั้งรูปสลักแสดงสรีระของมนุษย์ในลักษณะเปลือยกาย มีกล้ามเนื้อและสัดส่วนของร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และสวยงาม เช่น รูปสลักเทพีอาธีนา วิงวิกตอรี ประติมากรรมในสมัยของกรีก เป็นงานศิลปะที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะที่แสดงว่าธรรมชาตินิยม ที่สะท้อนถึงลักษณะธรรมชาติอย่างแท้จริง มีรูปร่าง อารมณ์ความรู้สึก ท่าทางการเคลื่อนไหวที่เสมือนจริง เน้นความงามสมบูรณ์แบบตามอุดมคติ เช่น กล้ามเนื้อที่สวยงาม ผ้าที่บางพลิ้วแม้จะสลักจากหิน ในด้านงานจิตรกรรม ภาพจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่โต โดยการนำหินหรือกระเบื้องสีฉูดฉาดมาประดับ เรียกว่าโมเสก ในด้านนาฏกรรม การแสดงศิลปะการละครของกรีก มีจุดมุ่งหมายเพื่อบูชาเทพเจ้าไดโอนิซัส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ การละครของกรีกเป็นรากฐานของศิลปะการละครของโลกตะวันตกในยุคปัจจุบัน ในด้านอุดมการณ์ประชาธิปไตยของกรีก เป็นมรดกที่สำคัญที่ถ่ายทอดให้แก่โลกตะวันตก โดยเอเธนเป็นนครรัฐที่เป็นต้นแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยโดยทางตรง พลเมืองมีสิทธิออกเสียง แสดงความคิดเห็นหรือโต้แย้งเรื่องต่างๆ ประชาธิปไตยยังอยู่ในวงจำกัด พลเมืองผู้มีสิทธิมีเสียงทางการเมือง คือเฉพาะผู้ชายเกิดจากบิดามารดาที่เป็นชาวเอเธนเท่านั้น และนอกจากนั้น ชาวกรีกยังมีการเฉลิมฉลองเทพซูสที่จัดขึ้นทุกสี่ปี ก็เป็นต้นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิกในปัจจุบัน ในด้านงานวรรณกรรม งานวรรณกรรมของอารยธรรมกรีกที่สำคัญ คือมหากาพย์อีเลียดและโอดิสซีของกวีโฮเมอร์ เป็นเรื่องราวการผจญภัยของวีรบุรุษ ซึ่งให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของอารยธรรมกรีกในยุคแรกๆ มรดกทางอารยธรรมของกรีกที่สำคัญต่อมา คือด้านปรัชญา ถือได้ว่ากรีกเป็นผู้ให้กำเนิดวิชาปรัชญาแห่งโลกตะวันตก เนื่องจากชาวกรีกเป็นผู้นิยมใช้เหตุผลอย่างเสรี ช่างคิดช่างสังเกต ชื่นชอบการแสวงหาเหตุผลตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และแสวงหาความจริงแท้ ทั้งในด้านรูปธรรมและนามธรรม ทำให้เกิดความเข้าใจว่าถ้ามนุษย์พยายามใช้เหตุผล ก็จะเข้าใจกฎเกณฑ์ในธรรมชาติ และในที่สุดก็จะสามารถควบคุมธรรมชาติได้ ลักษณะเช่นนี้ของชาวกรีกนำมาสู่แนวความคิดมนุษยนิยม ซึ่งเป็นความเชื่อมั่นในตนเองของมนุษย์ ว่ามนุษย์เป็นผู้มีเหตุผล สามารถแสวงหาความรู้เพิ่มเติมได้ โดยบุคคลสำคัญด้านปรัชญา ได้แก่ โซเครติส สอนแนวคิดการใช้เหตุผลและสติปัญญา โดยการตั้งคำถามปลายเปิดให้ผู้ถูกถามขบคิด และเพลโตได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาสมัยใหม่ นอกจากนั้นยังมีอริสโตเติลเป็นบิดาแห่งวิชารัฐศาสตร์อีกด้วย